มี8บิตอะ underground อีกแล้วอะ เล่น8บิตดีกว่าทุกคน ไปแล้วก็เล่นเป็น Strong Board เปิด Anima ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเล่น Boom Bot นะครับ แล้วเราสวดมนต์ให้ตู้แตกตอนนี้ damage เราเยอะมากนะครับแต่ว่าเราเล่น8บิตแหละเพื่อ มัน ตู้แตก ไป ตอนนี้เราขอ damage รัวๆเอาว่ะจะถึงไหมเนี่ย ไอ้นี่ น่าจะหมายถึงเราถูกไหมครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวต่ออุ้ย อุ้ยโดนล้วงอาจจะไม่จบก็ได้ โดนล้วงโดนล้วง ตายไปแล้ว carry เราแต่ว่ายังเหลือครับแล้วตรงนี้ลุมไปเลยครับไอเคเรายังเหลืออยู่ครับมันโดนซีซีหรือเปล่าครับโชแกตนี่เหลือการเล่นมาครับแต่ลุมไปแล้วครับโอ้ชนะเลือดร้อยที่จบเกมครับแต่ว่า8บิตไม่ได้ cash out ครับ